สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะหรือถ้าใครทราบลัคนาก็สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะชาวราศีกันย์ดูตามชาร์ตนะคะบางท่านก็ยังไม่ทราบว่าตัวเองอยู่ราศีอะไรนะคะอาจารย์วางชาร์ตให้แล้วนะคะชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิด 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์อาจจะช้านะคะวันนี้ก็ 17 แล้วนะคะแต่ อาจารย์เริ่มบอกว่าจะดูตั้งแต่ 16 แต่ปรากฏว่าผ่านมา 1 วันนะ อาจารย์ทำงานล่าช้านะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื้อหาของดวงก็จะคุมตั้งแต่ 16 กันยายนถึง 30 กันยายน 2564 นะคะโอเคเรามาดูดวงคนมีคู่ก่อนสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คนมีคู่หรือคนที่มีความรักไม่ชัดเจนคนที่มีคนรักนั่นแหละค่ะใครที่มีไม่มีปัญหาก็ มองผ่านไปได้เลยนะคะส่วนมากอาจารย์มองคนที่ไม่มีปัญหาก็จะไม่ได้เข้ามาดูไพ่หรอกนะส่วนมากก็จะเป็นท่านที่มีปัญหาอยู่แต่ คนเราเหมือนผงเข้าตาแล้วบางครั้งก็ต้องการให้คนอื่นช่วยเหลือเขี่ยออกให้อะเขี่ยออกเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นท่านจะดูคลิปของนักพยากรณ์ท่านไหนก็ได้ก็เอาไปเป็นไกด์ไลน์ถ้าอะไรที่มันตรงกับดวงของท่านนะคะอาจารย์ก็จะมีความสุขด้วยถ้าคลิปของอาจารย์พอจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม นะคะ โอเคดวงความรักของคนมีคู่ ชาวราศีกันย์อาจารย์จะใช้ไพ่10 ใบค่ะ เรามาดูพลังงานไพ่นะคะที่หยิบมาได้นะคะThe Tower ขึ้นมานะ The Moon The Magician 6 ไม้ 1 ถ้วย ราชาไม้ 8 เหรียญ Chariot หรือ Chariot ก็ได้นะแล้วแต่นะคะถ้าอาจารย์อ่านผิดก็ให้อภัยเนาะ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เก่งภาษานะคะคนแก่นะ <laughs> คนแก่สูงวัยแล้ว60โอเค ไพ่นะคะปัญหาจริงๆก็คือไพ่ Tower นี่แหละ ไพ่ Tower มันคือการพัง การใช้อารมณ์การปะทะนะคะ การที่มีปัญหาที่ มันเหมือนกับ มันเป็นปัญหาเก่าอาจารย์มองเป็นปัญหาเก่าคืออาจจะได้ พูดได้สองกรณีเพราะดวงภาพรวมบางที ดวง แต่ละคนก็อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมือนกันนะคะ เอาประเด็นที่หนึ่งนะคะที่อาจารย์มองเห็นเนี่ยก็คือไพ่ The Empress ปะทะกับไพ่ ราชินีไม้เนี่ยนะคะ แล้วก็พระราชา King of Wands พระราชาไม้เท้า ปัญหาความรักคือหนึ่งการพังทลายเพราะ หนึ่งไปต่อกันไม่ได้ ไปต่อกันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะความรักบางครั้งอ่ะคนเราต่อให้จะอยู่กันมานานแค่ไหนถ้าหมดวาระบุญและกรรมต่อกันเนาะ มันก็อาจจะต้องตัดใจว่าต่างคนต่างไปนะคะอาจารย์ก็ต้องพูดแบบนี้ นะคะก็ต้องขออภัยเนาะอาจารย์ก็อ่านตามหน้าไพ่นั่นแหละว่า ท่านอาจจะเหมือนกับ มีวาระกรรมที่หมดต่อกันในความสัมพันธ์ที่ยื้อกันมานานแล้วอาจารย์มองงั้นนะถึงแม้ว่าท่านอาจจะเคยแบบอุ้ยหวานชื่นนะไพ่ใบเนี้ย รักใคร่กันดีนะคะไพ่ ชาริออตชุดนี้ก็จะเป็นภาพ ผู้ชายคนนี้ขับเกวียนวัวเทียมเกวียนให้ผู้หญิงนั่งอยู่บนเกวียนที่มีกองฟางอ่ะ ในอดีตนะตำแหน่งนี้จะเป็นอดีตเนาะอดีตที่ผ่านมาก็คือมีความรักอ่ะที่สมบูรณ์ที่แบบ หวานเลยแหละแต่แล้วเมื่อถึงวันที่ ความรักมันจืดจาง นะคะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำต้มผักยังว่าหวานแต่ตอนนี้มันไม่หวานอ่ะมันถึงคราวที่จะสิ้นสุด ก็ชาวราศีกันก็ไม่อยากที่จะ เป็นฝ่ายที่จะต้อง เหมือนกับ ไร้ค่า นะไพ่ใบนี้อาจารย์มองท่านอาจจะผ่านในช่วงที่แบบเหมือน ตัวเองไร้ค่านะไพ่นั่งแบบหมดอะไรนะไพ่ใบนี้พระราชาไม้เท้า นั่งแบบไม่ได้ดูแลตัวเองอะเห็นไหมนั่งแบบคุดคู้ไม่มีสง่าราศีมันก็แปลว่าท่านเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ที่ท่านทุ่มเทไปที่ผ่านมาที่เคยมีอนาคตร่วมกันแต่แล้วมันพังคืนลงมาเหมือนฟ้าผ่าตึกถล่มเนี่ยนะคะตึกถล่มลงมาความรักมันแตก แต่อาจารย์อยากให้ทำใจว่าถ้าอะไรมันจะเกิดก็ขอให้คิดว่า คนเราชีวิตเนี่ยมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะอยากเป็นกำลังใจให้สำหรับใครก็ตามที่มันไม่สามารถไปต่อ นะคะมันพังไปแล้วมันต่อไม่ได้อ่ะ นะคะ ตึกเนี่ยพังก็อาจจะบอกว่า อะไรที่มันซ่อมได้ซ่อมแต่ ความรักมันพังมันก็ซ่อมยากนะ จิตใจมันพังอ่ะมันใจสลายไปแล้ว แต่ตอนนี้อาจารย์มองว่าชาวกันกำลังจะเข้มแข็งขึ้นมาแล้ว ดูจากไพ่ไปไหน นะคะ ไพ่ The Magician นั่นแหละค่ะคือบทบาทของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่คุณมีสติมีความรู้สึกกลับมาแบบดูแลตัวเองให้ความสำคัญและมองอนาคตไพ่ The Empress ความสำเร็จในอนาคตคุณจะไม่เป็นฝ่ายที่ถูก เขาเรียกว่า ถูกเทให้หมดสภาพอะนะคะ แล้วอาจารย์ก็มองว่าคุณ กำลังจะมีใครใหม่ๆเข้ามาได้ไพ่ใบนี้1ถ้วยนะคะแล้วก็มีไพ่8เหรียญใบนี้ เห็นไหมคะว่าเป็นภาพ สิ่งใหม่ๆที่มีใคร ที่ให้ความสำคัญกับคุณน่ะเห็นไหมแบกคุณไว้บนบ่าเลย อดีตนี่แค่ขับเกวียนให้นั่ง <laughs> ขับรถให้นั่งก็ได้ แต่ไพ่ใบนี้ แบกคุณไว้บนบ่าได้อะมันเป็นความรักความหวานชื่นที่จะเกิดขึ้นได้อาจารย์มองประมาณนั้นนะคะว่า สิ่งใหม่ๆที่จะทำให้ชาวราศีกันกำลังจะมีความสุข อดีตมันจบไปแล้วอะไรประมาณนี้ ความรักความหวานในอดีตมันจบไปแล้วล่ะไพ่นี้ก็เป็นอดีตของท่านเหมือนกันนะ นะคะแต่ ตัวนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะแล้วก็ไพ่อีก3ใบข้างบนที่จะบอกว่า สภาพที่หมดสภาพ2ใบเนี่ย มันเปลี่ยน change ไปในสิ่งใหม่ The Empress นะคะความงดงามของชีวิต ท่านเดินแบบสง่าผ่าเผยแล้ว นะเดินแบบไม่มองกลับไปข้างหลังอีกแล้วนะคะท่านเดินหน้า เดินหน้านะคะไม่ถอยหลังแล้ว นั่นคือความรักของท่านที่จะ แปรเปลี่ยนไปนะคะกรณีที่ตัดสินใจได้ แบบนี้ท่านก็จะเป็นอิสระและมีความสุข อาจารย์มองประเด็นนั้นนะ นะยกเว้นมันก็อาจจะมีใครบางคนที่วาระกรรมยังไม่หมด ถ้าวาระกรรมยังไม่หมดมันก็ยังจบไม่ได้ก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มี ทำไมอาจารย์มองประเด็นนั้นล่ะ ที่อาจารย์ต้องมองประเด็นนั้น ก็คือไพ่ใบนี้แหละค่ะที่ยังยอมนั่งอยู่ในบ้าน ไม่ยอมลุกไปไหนทั้งที่ เห็นไหมคะการขัดแย้ง หมวกแจกันดอกไม้ไม้เท้าอะไรวางแบบเหมือน โดนเหวี่ยงโดน แบบ เทลงไปที่พื้นอะเหวี่ยงลงไป อาจจะแปลความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้แต่แล้ว ก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้ยังคอยยังรอก็มีนะคะมีบางท่านที่เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าท่านเป็นอย่างนั้นท่านก็ต้องยอมรับชะตากรรมว่า พลังบุญและกรรมของท่านยังพลังกรรมอะวาระกรรมมันยังไม่หมดมันก็อาจจะอยู่ในแบบนั้นอยู่ที่ท่านจริงๆแล้วอะ ชะตาลิขิตมานะคะฟ้าลิขิตชะตามาแต่อยู่ที่ลิขิตคนเหมือนกันนะคะว่าท่านอยู่เหนือดวงได้ไหม มันก็อยู่ที่ตัวเราที่จะต้องมี action เนี่ยเหมือนเนี้ย การมองเป้าหมายใหม่สิ่งใหม่ๆก็ได้แต่บางคน เราพูดได้นะอาจารย์พูดได้นะแต่บางคนเขาทำไม่ได้นะคะบอกก่อนเลย ทำไมถึงทำไม่ได้หนึ่งเพราะรักมากทุ่มเทให้ นะคะรักหมดใจต่อให้ใจสลายแต่ก็ยังแอบหวังลึกๆว่ามันจะดีขึ้น เพราะอะไรเพราะกรรมยังไม่หมดนั่นเองนะคะอาจารย์ก็ต้องแปลอย่างนี้เนาะโอเคเรามาขยายความเพิ่มนะคะว่า พูดเป็น2กรณีก็แล้วกันว่ากรณีที่คุณเลือกทางเดินชีวิตใหม่ที่มีคนกำลังเข้ามาคุยกันอยู่เนี่ยชีวิตรักชาวกันจะเป็นยังไงกับความรักครั้งใหม่ เป็นไพ่ราชินีถ้วยเป็นไพ่สามไม้บางคนก็คุยกับ ชาวธาตุไฟชาวธาตุน้ำหรือคนทางไกลเนาะชีวิตครั้งใหม่ความรักครั้งใหม่เนี่ยเขาจะแบบให้เกียรติท่านมากเลยพร้อมที่จะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาก็จะให้เกียรติคุณเป็นภรรยาออกหน้าออกตาพร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกนะให้เด็กถือไม้เท้าแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็มองอีกมุมว่า คนคนนี้นะคะจะเป็นภรรยาที่ดีเป็นคู่ชีวิตที่ดีของท่าน นะคะก็ต้องมองอย่างนั้นแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องบอกว่าเขาให้เกียรติคุณนะเป็นแม่ของลูกนี่ไงเขาจะให้ความรัก แบบ ไพ่ใบนี้เหมือนพระจันทร์เขาคู่กับพระอาทิตย์นั่นแหละค่ะ ภาพชัดเจนเลยในมือผู้หญิงเป็นพระจันทร์ในมือผู้ชายเป็นพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นไพ่จะบอกว่าคุณสมหวัง เพราะคุณกับเขาเป็นคู่กันนั่นเองนะคะโอเคอาจารย์ขอดูกรณีที่บางคนที่ยังไม่หมดกรรมยังชดใช้กรรมกันอยู่ ภายใน15วันนี้ ที่คุณนั่งรอเขาอยู่แบบเนี้ย เนี่ยไพ่ใบนี้นะอาจารย์มอง2ใบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนใครบางคนไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายเห็นไหม คุณไม่ยอมมูฟ คุณยังอยู่ตรงนี้แล้วถ้าคุณอยู่ตรงนี้ล่ะคุณจะเป็นยังไง บางท่านไม่ยอมมูฟเหมือนไพ่2ใบนี้ที่อาจารย์แปลเมื่อกี้คือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่บางคนน่ะวาระกรรมยังไม่หมด นะถ้ายังรอยังอยู่ตรงนี้แหละแล้วจะเป็นยังไง ดวงชะตาคนเราบางครั้งมันก็ฝืนยากเนาะ เป็นอัศวินไม้กรณีที่ยังรอก็ยังทุกข์อ่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยก้าวดาบเห็นไหมคะนั่ง จะนั่งจะนอนก็ เครียดก็ทุกข์นะคะราชาดาบ ชัมบลัน อัศวินเหรียญอาจารย์มอง action ของไพ่เนี่ยอยู่ในลีลาประมาณว่าเขาก็ห่วงใยคุณอยู่ เขาก็กลับมาคุยกลับมาให้ความหวังแต่อาจารย์มองเป็นการจับปลาสองมืออยู่ดีแหละ ชำร้านเป็นภาพ เท้าอยู่ในน้ำข้างหนึ่งอยู่บนบกข้างหนึ่ง นะมือก็ถือของสองอย่างในมือ จับปลาสองมือเหยียบเรือสองแคมนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะถ้าเป็นสุภาษิตไทยก็ จับปลาสองมือเหยียบเรือสองแคมนั่นแหละคือสิ่งที่เขาเป็น จะทิ้งท่านก็เหมือนยังห่วงใย ยังผูกพันกับอีกคนใหม่ก็ยังเหมือนอยากที่จะพัฒนาอยากไปต่อนี่ไงมันจะกลายเป็นว่าท่านก็ทุกข์ เจ็บปวดหัวใจสลายเพราะรักเขามากเกินไป ก็อาจจะยังอยู่ในสภาพแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาแหละกว่าท่านจะเข้มแข็งได้เหมือนไพ่ราชาดาบ ท่านอาจจะเปลี่ยนได้ในอนาคตก็ได้หรือในอนาคตเขาก็อาจจะตัดใจกับสิ่งนั้นแล้ว มาทุ่มเทกับท่านคนเดียวก็ได้มันไม่แน่แต่ถ้า15วันดวงยังแบบว่า ไม่เลือกข้างใดข้างหนึ่งเลือกทั้งสองข้างอยู่เนาะ ก็คือไม่เลือกใครให้ชัดเจนนั่นแหละคนของท่านจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อาจารย์แปลได้2ประเด็นนะคะโอเคมาดูดวงคนโสดนะ คนโสดไม่น่าเชื่อได้ Tower เหมือนกันเลยกับคนที่มีคู่อยู่ <laughs> แปลกมาก Chariot เหมือนกัน Chariot อาจารย์ก็จะติดปากคำนี้นะคะต้องขอโทษด้วย การอ่านภาษาก็อย่าถือสาอาจารย์นะ6ถ้วยแล้วก็8ถ้วย แปลว่าความผิดหวังในอดีตการเดินจากไปมันจบแล้วฟ้าผ่าเปรี้ยงตึกพังบ้านถล่มอะไรอย่างเงี้ยความรักสลาย พังทลาย8ถ้วยเขาได้เดินจากไปถึงแม้ว่าไพ่6ถ้วยไพ่ Chariot ขึ้นมาก็ยังห่วงใยลึกๆแต่ก็จากไปนะคะ แล้วท่านกำลังที่จะ เข้มแข็งขึ้นแล้วนะอาจารย์มองไพ่พลังงาน5ดาบเนี่ยเธอจะไปก็ไปสิอะไรประมาณนี้แล้ว เข้มแข็งแล้วล่ะไม่ง้อแล้วไม่แคร์แล้วเกิดขึ้นนะ action ไพ่ใบนี้5ดาบเห็นไหม2คนเดินจากไปละเป็นภาพคือถ้าตีก็แปลว่ามีคนเดินจากคนหนึ่งไปนะคะแต่อีก คนหนึ่งยังกำลังที่จะแบบ ทำใจได้อาจจะแปลว่าท่าน อยู่กับครอบครัวหรือมีเป้าหมายใหม่แล้วก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับคนโสดท่านจะมีคนใหม่เข้ามานั่นเอง อดีตก็ปล่อยมันไปนะคะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆที่สดใสนะคะเป็นภาพเหมือน เขาเรียกว่ารุ้งกินน้ำพาดผ่านขอบฟ้าเห็นไหมคะเป็น Family ครอบครัวที่สมบูรณ์ท่านจะเจอใครที่จริงจัง มีสถานะให้ท่านแบบชัดเจนเกิดขึ้นคนโสดคุณจะเจอแบบนั้นการเริ่มต้นใหม่หนึ่งไม้เท้านะคะชีวิตที่ก่อเกิดที่จะมีความสุขพลังงานแสงสีทองนะคะไพ่สวยงามนะคะนี่แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดในปักนี้นะคะขอไพ่คำแนะนำให้กับชาวราศีกันย์ทั้งคนมีคู่และคนโสด ไพ่จะบอกถึงการศึกษาหรือการเรียนรู้นะคะความรักต้องมีการเรียนรู้นะคะ มีไพ่สามดาบเรียนรู้จากความเจ็บปวดก็ได้อาจารย์ขอเพิ่มนะ คือไพ่จะบอกว่าทุกอย่างอ่ะมันมีทั้งบวกและลบ อยู่ที่ตัวเราจะยอมรับสภาพแบบไหนตัวเราจะแก้ไขกับสิ่งที่เป็นอยู่อย่างไรนะคะเมื่อเจอปัญหามันไม่มีใครไม่เจอปัญหาเลยหรอกในชีวิตรักมันต้องผ่านเข้ามาช่วงหนึ่งของชีวิตมีความล้มเหลวมีความเจ็บปวด แต่เราสามารถที่จะยืนหยัดและอยู่ได้ด้วยสติปัญญาด้วยการแปรเปลี่ยนนะคะเป็นภาพใบหน้าข้างหนึ่งเป็นหญิงข้างหนึ่งเป็นชาย นะคะนั่นคือการปรับที่จะอยู่ด้วยกันได้ก็เหมือนไพ่ใบนี้แหละ พระจันทร์กับพระอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นของสองอย่างของสองสิ่งอยู่ด้วยกันได้เหรียญก็มีสองด้านก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็ยังเป็นเหรียญที่มีคุณค่าได้ความรักก็เหมือนกันแหละค่ะการทนุถนอมการปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ปัญหาแล้วมีปัญหาใครผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ถ้าแก้ไขแล้วให้โอกาสกันคนทำผิดแล้วไม่เขาแก้ไขแล้วไม่ให้โอกาสอาจารย์ มองก็อาจจะมองว่า คนที่ทำผิดก็จะไม่มีโอกาส ไม่มีที่ยืนเลยเหรออะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เป็นความผิดพลาดแล้วเขาแก้ตัวแล้วเขาทำดีกับท่านก็ลองดูนะคะ มันอาจจะเป็น สิ่งที่ท่านจะมีความสุขกันมากๆก็ได้การดูแลกันการเอาใจใส่กันเหมือนไพ่ใบนี้นะคะก็ขอให้สมหวังนะคะไพ่บอกอย่างนั้นนะโอเคเรามาดูไพ่พลังงาน Romance Angel นะคะว่า ชาวราศีกันจะมีความสุขขนาดไหนนะคะความรักต่อไปเนาะ ขอ ให้ไพ่ Romance เป็นกำลังใจให้นะคะ This could be the one ก็แปลว่าแน่นอนเขาจะเลือกท่านเท่านั้นแหละ ในโลกนี้ในโลกใบนี้ มีแค่คุณกับผม มีแค่ฉันกับคุณนะคะเอาแปลอย่างนั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้อธิบายบอกว่า it's time to disconnect from the world ก็เหมือนกับการฉีกตัวออกมาจากสังคมที่มันวุ่นวาย มาอยู่ในสังคมส่วนตัวระหว่างคนสองคนแค่นั้น แล้วก็บอกเลยว่าเลือกแล้ว คุณคือคนที่ฉันเลือกแล้วนั่นเองนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ